และบัดนี้ เราจะขอต้อนรับการแสดงเชียร์ลีดเดอร์จากโรงเรียนเจ้าภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบุญวัฒนา โดยท่านผู้อำนวยการมโนศรีวัฒนพงศ์ครับ
ร่วมทำนองที่เราเคยขับขาน เป็นตำนานต่างสำเนียงเพียงอักษร บุญวัฒนาจารึกมั่นเป็นคำสอน ยังอาวรณ์รักมั่นมีเสื่อมคลาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพวกเรา เชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนบุญวัฒนาขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบันมาบุญวัฒนา
ขอบคุณการแสดงจากบุญวัฒนาโดยผู้อำนวยการมโนศรีวัฒนพงศ์ครับ